โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานีจัดงาน ACU Night สองพันยี่สิบห้า น้องๆ หนูๆ แสดงความสามารถถ่ายทอดเรื่องราว สิบสี่ กุมภาพันธ์วันแห่งความรัก The Night of Love ราตรีแห่งรัก วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปด นาฬิกาที่สนามฟุตบอล โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ร้อยตรีสรมงคลมงครศิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมด้วยภราดาดรเกรียงศักดิ์มายอด ผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี เปิดงาน ACU Night สองพันยี่สิบห้า The Night of Love ราตรีแห่งรักขึ้น โดยมีรองศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานี ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการศึกษาเอกชน คณะกรรมการที่ปรึกษาผู้อำนวยการ คณะครู นักเรียน สมาคมผู้ปกครองและครู สมาคมศิษย์เก่า โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี ร่วมในพิธีเปิดงาน และรับชมการแสดงของนักเรียน ในระดับชั้นประถมศึกษา และมัธยมศึกษา ในธีม สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันแห่งความรัก งานดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนได้มีเวทีแสดงออกซึ่งความสามารถ อันเหมาะสมกับวัย ส่งเสริมความสัมพันธ์อันดี และความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครอง ศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันและชุมชน พร้อมทั้งนำรายได้สมทบทุนกองทุนบำเหน็จบำนาญครู และพนักงานเกษียณของโรงเรียน ซึ่งจะเป็นการพัฒนาเยาวชน ให้เป็นคนดีมีความรับผิดชอบ จัดการศึกษาโดยการเชื่อมโยงทุกมิติของการพัฒนาอย่างบูรณาการผสมผสานด้านการเรียนรู้ การค้นคว้าและลงมือปฏิบัติ คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น การปลูกฝังด้านคุณธรรม จริยธรรม ซึ่งเป็นลักษณะที่เกี่ยวกับการประพฤติปฏิบัติ ตลอดจนการคิดในทางที่ถูกต้อง ดีงาม มีคุณประโยชน์ทั้งตนเองและส่วนรวม อันจะนำไปสู่การอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างร่มเย็นเป็นสุข ทั้งนี้กิจกรรมต่างๆภายในงานจะช่วยส่งเสริมทั้งการศึกษา ส่งเสริมด้านการแสดงออกของนักเรียน โดยให้ผู้ปกครอง ศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน และชุมชน เข้ามามีส่วนร่วม ซึ่งถือเป็นการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน อันจะนำความเจริญก้าวหน้าและการพัฒนาสู่ลูกหลาน ซึ่งเป็นเยาวชนของชาติต่อไป
รอหน่อยคนดีคอยท่าถ้าหากว่าเงินทองมากมาย ก็ตามไม่ใหญ่ เวลานั้นใหญ่